บักหลาคือได้ผู้สาวผู้งามแท้หน้าตาผิวพรรณก็ดี เบิ่งหม่องใดก็เป็นตาเบิ่งหมดเนาะลูก
พอดีว่าพลอยเป็นคนในเมืองจ้ะแม่ ผิวพรรณก็เลยดี แต่น้อยๆน่ะมีแต่คนเข้าใจว่าพลอยเป็นลูกคุณหนู แต่พอใหญ่เป็นสาวน่ะมีแต่คนชมว่าพลอยน่ะผู้งาม วาสนาลูกชายแม่เด้นี่ ที่ได้หนูเป็นเมียน่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อลูกที่คิดฮอดแม่ ที่จริงอ่ะบ่ต้องหาของมาฝากก็ได้
โอ้ ที่จริงก็บ่ได้อยากซื้อดอกแม่ มันเปลืองเงิน แต่ก็อยากให้แม่น่ะเซาปวดหลังปวดเอว มันจะได้เซาทรมาน ส่ำนี่น่ะของเล็กๆน้อยๆบ่เป็นหยังดอกจ้าแม่
คือให้แม่หลายแท้ลูก บักหลาคือบ่เก็บไว้ท่าแต่งเมีย
ผมมีเงินเก็บอยู่ครับแม่ แม่เก็บเลย
หืม ลอยเอาเงินให้กันอีกแล้วติ เอ้า เจ้าของ ไปไสมา
อ๋อ อ้ายไปซื้อของฝากมา อ้ายว่าอ้ายสิพาพลอยกลับบ้านนอก กลับไปเยี่ยมแม่อ้ายอะ
อย่าบอกด้วยว่าเจ้าของจะพาเขาไปไหว้แม่เจ้าของ แล้วก็จะเว้าเรื่องงานแต่งของเราสองคนพร้อมนะ
อืม แม่นแล้ว เฮาก็อยู่กินนำกันมาโดนแล้ว อ้ายก็อยากเฮ็ดให้มันถูกต้อง ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจั่งสิได้สบายใจ
เจ้าของน่าฮักที่สุดเลย แล้วว่าแต่เจ้าของซื้อหยังมา
อ๋อ ยากษัยเส้นตรามังกรดำอะ ตอนนี้แม่อ้ายก็อายุ60กว่าปีแล้ว เห็นว่าเลาจ่มว่าปวดหลังปวดเอวปวดนำเส้นนำเอ็นตลอด อ้ายเห็นว่ายาตัวเนี่ยมันซอยได้ดี อ้ายก็เลยซื้อไปฝากเลาอะ
โห ตั้งสามกระปุกเลยติคือซื้อมาหลายแท้ พลอยได้ยินมาว่ายากษัยเส้นตรามังกรดำโตนี่นะมันแพงบักคักเลยบ่แม่นติ
อ๋อ บ่แพงดอก กระปุกละ390บาทเอง ถ้าเปรียบเทียบกับคุณภาพนะอ้ายว่าคุ้มค่า
แต่พลอยว่าน่ะมันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเด้ประสาซื้อของไปไหว้แม่เจ้าของซื่อๆน่ะ ซื้อขนมเล็กๆน้อยๆ100 200ก็ได้ดอกผู้เฒ่าน่ะซื้ออิหยังให้เพิ่นก็ดีใจเบิดนั่นล่ะ พลอยว่าเทเก็บเงินไว้สร้างอนาคตของเราสองคนดีกว่าบ่
บ่เป็นหยังดอก โดนๆกลับบ้านเทื่อ อ้ายอยากให้แม่อ้ายได้กินแต่ของดีๆอะ เลาจั่งสิได้เซาปวดหลังเซาทรมานจักเทื่อ
อืมๆซื้อมาแล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่าต่อไปน่ะก็บ่ต้องซื้ออิหยังแพงๆแบบนี้อีกเด้อเสียดายเงิน
ครับ แม่สวัสดีครับ
เอ้ามาฮอดแล้วบ่ลูก
ครับแม่
โอ้ยแม่คิดฮอดบักหลาคักเลยมามาแม่กอดแหน่เถาะ
คือฮอดครับ
คิดฮอดบักแฮงเลย
ครับแม่
เอ้าแม่นไผเนี่ยลูก
อ๋อนี่พลอย ผู้สาวผมเองครับแม่
บักหลาคือได้ผู้สาวผู้งามแท้หน้าตาผิวพรรณก็ดีเบิ่งหม้องใดก็เป็นตาเบิ่งหมดเนาะลูก
พอดีว่าพลอยเป็นคนในเมืองจ้ะแม่ ผิวพรรณก็เลยดี แต่น้อยๆน่ะมีแต่คนเข้าใจว่าพลอยเป็นลูกคุณหนู แต่พอใหญ่เป็นสาวน่ะมีแต่คนชมว่าพลอยน่ะผู้งาม <laughs> วาสนาลูกชายแม่เด้นี่ ที่ได้หนูเป็นเมียน่ะ
เออแม่ครับ ผมมีเรื่องสำคัญสิบอกแม่พร้อมเด้
เรื่องหยังล่ะลูก
คือ ผม อยากสิแต่งงานกับพลอยครับแม่ แม่ไปขอพลอยให้ผมแหน่เด้อ
คบกันมาโดนแล้วบ่ลูก
ก็ เกือบปีหนึ่งแล้วครับแม่
รู้จักนิสัยใจคอกันคักแล้วบ่
โอ้ยแม่ คนคบกันมาเป็นปีก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วล่ะ เผลอๆน่ะ ตอนนี้หนูอาจจะรู้จักไอ้เทดีกว่าแม่ซะอีก <laughs> แม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกเด้อ
ทางพ่อแม่โตน่ะเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นฮู้เรื่องไป
ฮู้แล้วจ้าแม่ พ่อกับแม่พลอยน่ะเพิ่นบ่ได้มีปัญหาอิหยังดอก ขอแค่เพิ่นได้ค่าสินสอดตามที่เพิ่นขอ แค่นี้เพิ่นก็พอใจแล้วล่ะแม่
หลายปานใดล่ะค่าสินสอด
300,000จ้าแม่
อ๋อ
อืม แม่ครับ นี่ครับแม่ ผมมีของมาฝากแม่นำครับ
แม่จ๋าของฝากนี่น่ะพ่อเป็นคนบอกให้ไอ้เทซื้อมาฝากแม่เองละจ้า เห็นว่าแม่น่ะกำลังปวดหลังปวดเอว ปวดนำเส้นนำเอ็น อันนี้จ้าแม่ ยากษัยเส้นตรามังกรดำ แม่ลองเอาไปกินเบิ่งเด้อรับรองเลยจ้าว่ากระปุกเดียวเห็นผลแน่นอน แม่ลองกินเบิ่ง
ขอบใจหลายๆเด้อลูกที่คิดฮอดแม่ ที่จริงอ่ะบ่ต้องหาของมาฝากก็ได้
โอ้ ที่จริงก็บ่ได้อยากซื้อดอกแม่ มันเปลืองเงิน แต่ก็อยากให้แม่น่ะเซาปวดหลังปวดเอว มันจะได้เซาทรมาน ส่ำนี้น่ะของเล็กๆน้อยๆบ่เป็นหยังดอกจ้าแม่
เอาพลอย แล้วอีกสองกระปุกไปหยังคือบ่ให้แม่
อ๋อ อันนี้พลอยว่าจะเอาไปให้พ่อกับแม่พลอยน่ะคนละกระปุกแบ่งๆกัน เพราะว่าพ่อกับแม่พลอยน่ะก็ปวดนำแข้งนำขาออดๆแอดๆอยู่คือกัน เดี๋ยวพลอยขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวพลอยมา
เอ้ยแม่ แม่กินข้าวแล้วอ่ะแม่ฟ้าวกินยาเลยเด้อสิได้เซาไว
จ้าลูก ว่าแต่บักหลานั่นสิแต่งงานกับอีพ่ออีหลีติ
ๆแต่ ผมฮักพลอยครับแม่
คันบักหลาฮักกันอีหลี แม่ก็บ่ได้ว่าอีหยังดอกหมู่เจ้าสองคนคือสิรู้จักกันดีกว่าแม่ คันบักหลาว่าดี แม่ก็ว่านำนั่นล่ะ
ครับแม่
เฮ้ แม่นมึงบ่เพี้ยน
เอาบักนนท์
โอ้ย
มามามานั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ย
เป็นไงเพื่อนสำบายดีอยู่บ่
เอ้ยก็สำบายดีสำบายดี แต่ว่า เงินก็บ่ค่อยมีคือเก่าอ่ะ <laughs> ป๊าด ไปอยู่กรุงเทพมานี่ คือสิเป็นตารวยเนาะ
เออ ก็เรื่อยๆอะเพื่อน พออยู่พอกิน
เอาจั่งซี้ ไหนๆก็กลับบ้านมาแล้วอ่ะ เลี้ยงเหล้าขาวกูจักขวดสองขวดนะเพี้ยน
มึงคือสิมักคักเนาะเหล้านี่ เกิดเป็นมื้อเป็นเว้นมากูเห็นมึงกินแต่เหล้า
<laughs> เออ ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูเลี้ยงเองภาษาเราขวดหนึ่งเลย
ไอ้เท่ พอเลยเด้อ อย่าไปหาเลี้ยงเข้าเจ้าภาษาเราไปยังคือมาหาซื้อกินเอง
เท่อันนี้ผู้ใดนี่
เออ นี่พลอย เมียกูเองอะ พลอย นี่บักนนท์ หมู่อ้ายอะ บ่ได้พ้อกันโดน เลี้ยงเหล้ามันจะขวดสองขวดบ่กี่บาทดอก
บ่จักบาทกับเงินคือกัน สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ หมู่อ้ายเนี่ยบ่มีเงินซื้อกินเลยติถึงได้มาหาคอยหมู่เลี้ยงอยู่แบบนี้นะเก็บเงินไว้ใส่จ่ายแนวที่มันมีประโยชน์สิบ่ดีกว่าบ่
พลอย
บ่ต้องมาเถียงเลยเด้ออ้ายน่ะมักใส่เงินบ่คิดถ้าบ่มีพลอยคอยห้ามปรามนะ คงสิบ่มีเงินเก็บจักบาท
เอาสิ มึงบ่ต้องเลี้ยงกูดอกเพื่อน กูอะเว้าหยอกมึงซื่อ คันซั้นเดี๋ยวกูไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวก่อน นนท์นนท์
แหม เบิ่งทรงแล้วนะน่าจะเป็นพวกขี้ยาแถวบ้านบ่มีการมีงานเฮ็ดหายางเลาะบ้านขอเงินคนไปมือๆ พ่อยว่าน่ะอ้ายเลิกคบไปเลยดีกว่าหมู่แบบนี้นะ
พลอย เดี๋ยว อ้ายไปล้างถ้วยซอยแม่ก่อนเด้อ
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวพ่อยเติมหนาก่อน เออ ไปล้างเสร็จแล้วนะก็ลาแม่กลับกรุงเทพเลยเด้อ
มาครับแม่ เดี๋ยวผมซอยล้าง
เมียมึงมันเฮ็ดหยังอยู่ มันคือบ่มาล้างแทน ปกติน่ะ ลูกไผ่ขันมาเฮียนแม่ยาเนี่ย มันต้องหูจักความกว่านี้แน่เด้อแม่ว่านั่นน่ะ
พลอยเขาก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับแม่ ผมก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใด
คันออกเฮือนไปอยู่นำกันนั่นน่ะ มันสิดูแลลูกแม่ได้บ่
แต่พลอยก็มีข้อดีในตัวของเขาเด้อแม่ ตั้งแต่ที่คบกันมา ผมก็มีเงินเก็บมาตลอดเลยเดะครับ ผมก็จนได้มีนั่นมีนี่เท่าที่แม่ได้เห็นนั่นล่ะครับ
มันก็เหลือแหละเนาะ เมียมึงอ่ะมันขี้ถี่ แม่เบิ่งอยู่เดี๋ยวเนี่ยมันบ่เอาไผ คำเว้าคำจามันก็ขวนพาซาก มันบ่ไหวหน้าผู้ใดเลย
เรื่องนี้ผมก็รู้อยู่ดอกครับแม่ นี่แหละ คือข้อเสียของพลอย ผมก็บ่รู้ผมสิบอกพลอยจั่งใดให้พลอยได้ปรับปรุงตัวเจ้าของใหม่
คนเฮาน่ะมันเปลี่ยนนิสัยคนบ่ได้ง่ายๆดอกลูก อย่าว่าแม่เว้าให้ผิดกันเด้อ แม่เบิ่งอยู่เลยเนี่ยมันเป็นตะไปกันบ่รอด บักหลาคิดดีแล้วแม่นบ่ที่จะเอามันมาเป็นเมียนั่นน่ะ
แต่ ผมก็ฮักพลอยเดะครับแม่
เอา คันบักหลาคิดว่าสิคบกับมันต่อไป แม่ก็บ่ว่าอีหยังดอก
นี่ครับแม่ เงินที่ผมตั้งใจเอามาให้แม่ แม่เก็บเอาไว้ใช้จ่ายอยู่ในบ้านเด้อ ในซองนี่ก็30,000ครับแม่
คือให้แม่หลายแท้ลูกบักหลาคือบ่เก็บไว้ถ้าแต่งเมีย
ผมมีเงินเก็บอยู่ครับแม่ แม่เก็บเลย
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
หืม ลอยเอาเงินให้กันอีกแล้วเตี่ย
แม่ครับข้าสั่นผมขอตัวกลับก่อนนะครับแม่
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกแต่ส่วนสิจะไปขอไอ้พ่อยนั่นน่ะเดี๋ยวแม่เว้ากับญาติเฮาก่อน ถ้าได้จังใดเดี๋ยวแม่สิโทรหาเด้อ
ครับแม่
เดี๋ยวก่อน พลอยมีเรื่องจะเว้า
เรื่องอิหยังอะพลอย
เมื่อกี้น่ะพลอยแอบเห็นว่าอายเอาเงินให้แม่อายแต่
แม่น่ะ
ให้เท่าใด
30,000อ้ายก็ให้แม่ใช้จ่ายอยู่บ้านนี่ล่ะโดนๆให้เทื่อ
30,000 30,000แล้วติ มันหลายเกินไปบ่ อายจะเอาเงินให้แม่อายหลายป่านนี่น่ะเป็นหยังคือบ่ปรึกษาพลอยก่อนพลอยเป็นเมียอายเด้ หรือว่าอายบ่เห็นความสำคัญ
มันบ่แม่นจั่งซั้นพลอย อ้ายว่าอ้ายสิบอกพลอยอยู่ แต่ว่า อ้ายทันได้บอกพลอยซื่อๆอะ
พลอยว่ามันหลายไปบ่ แม่อายก็เป็นแค่ชาวบ้านอยู่บ้านนอกบ่ได้มีความจำเป็นจะต้องใส่ใจอีหยัง อีกอย่างนะ อายก็กำลังจะแต่งงานกับพลอย สิมาหาส่งเงินให้แต่แม่อยู่แบบนี้มันก็บ่ไหวเด้
พลอย นี่แม่อ้ายเด้พลอย
พลอยฮู้แต่แม่อายก็มีมือมีตีนทำมาหากินเองได้ สิคอยให้แต่ลูกมาส่งเงินให้ตลอดชีวิตแบบนี้มันก็บ่ไหวเด้ ลูกใหญ่ก็ต้องมีครอบครัวมีภาระต้องรับผิดชอบ อายลืมไปแล้วติว่าอายน่ะบ่ได้โตคนเดียวคือแต่ก่อนแล้วเด้ หลังจากแต่งงานกันอายก็จะต้องย้ายไปอยู่กับครอบครัวพลอย
พลอย พลอยสิเอาจั่งใดว่ามา
เอาเงินคืนมาให้แม่อายแค่10,000เดียวกับพ่อแค่นั้นมันก็เหลือเฟือละ
บ่เป็นหยังดอกลูกกะสั่นก็เอาคืนไปซะแม่บ่เอาก็ได้ อย่ามีปัญหากันเลย
บ่ต้องคืนดอกครับแม่ ผมก็บ่ไหวแล้วคือกัน พลอย ถ้าพลอยสิเป็นคนเห็นแก่โตแบบนี้ อ้ายว่าอ้ายกับพลอยคงสิไปต่อนำกันบ่ได้ดอก
เอา อ้ายเป็นหยังคือบอกแบบนั้น
อ้ายทนมาโดนแล้ว ที่ผ่านมาอ้ายยอมพลอยทุกอย่างแต่พลอยบ่เคยให้อิสระอิหยังกับอ้ายเลย แล้วเสียอ้ายแต่งงานกับพลอยไปเฮ็ดหยังอะ
แต่อ้ายเป็นคนบอกเองว่าแม่นติว่าเฮาสองคนจะแต่งงานกันแล้วพ่อยก็ได้บอกพ่อกับแม่ไปเบิดแล้ว แล้วอ้ายจะมาเปลี่ยนใจตอนนี้ได้จังใดพ่อยบ่ยอมเด้อ
แล้วไผสิไปทนอยู่กับผู้หญิงแบบพลอยได้อะ ทั้งขี้ถี่ ทั้งใจแคบ นี่พลอย ตั้งแต่ที่อ้ายคบกับพลอยมา พลอยหูบ่ว่าคนรอบข้างอ้ายอะบ่ว่าสิเป็นหมู่อ้ายหรือสังคมการทำงานของอ้ายอะบ่มีผู้ใดคบกับอ้ายเลยย้อนหยัง ก็ย้อนพลอยบ่ให้อิสระอิหยังกับอ้ายเลย แถมพลอยบ่เคยมีน้ำใจกับไผอีกต่างหาก คันคืนในอ้ายคบกับพลอยต่อไปนะ อนาคตอ้ายคงสิได้อยู่กับพลอยสองคนโดยที่บ่มีผู้ใดคบแท้ๆแหละ
ก็ดีแล้วตัว บ่มีไผคบกับบ่ต้องคบพวกบ่จริงใจ คบเฮาก็หวังผลประโยชน์ก็แค่นั้นล่ะ อ้ายสิไปแค่มันเห็นหยัง
พลอย เฮาอยู่ในสังคมเด้อพลอย พลอยสิบ่เอาผู้ใดเลยมันเป็นไปบ่ได้ขนาดแม่อ้ายกับพลอยยังบ่เอาเลย แล้วสิให้อ้ายถิ่มแม่เพื่อไปแต่งงานกับพลอยเนี่ยนะ พลอย ถ้าพลอยยังบ่ยอมปรับตัวเจ้าของเพื่อคนอื่นอีหลีอ่ะ อ้ายว่า อ้ายก็ต้องเลือกแล้วล่ะ
อ้ายคงบ่กล้าเลิกกับพลอยดอก เพราะน้ำหน้าจังอ้ายน่ะชาตินี้ก็คงจะหาคนที่งามกว่าพลอยบ่ได้แล้วล่ะ แถมพลอยยังฉลาดทันคน แล้วก็มีความสามารถเหนือคนอื่น ถ้าอ้ายถิ่มพลอยไปนะ อ้ายก็โง่ส่ำควายนั่นล่ะ
คันคืนอ้ายยังคบกับพลอยต่ออ่ะ แบบนั้นอ่ะเขาจะเอิ้นว่าโง่ พลอย อ้ายสิบอกอีหยังเด้อ คนที่เก่งกว่าพลอย งามกว่าพลอยอ่ะ มันอาจสิหายาก แต่คนที่ดีกว่าพลอย และอยู่นำแล้วสบายใจกว่าพลอยอ่ะ อ้ายว่า มันหาบ่ยากแน่นอน
ไอ้แท้
เพราะฉะนั้นมื้อนี้ อ้ายว่า อ้ายขอเลือกอยู่กับแม่อ้ายดีกว่า คนที่ฮักอ้ายโดยที่บ่หวังอิหยังตอบแทน คนที่ดูแลอ้ายมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ส่วนผู้หญิง ที่พ้อกันยังบ่ถึงปีแบบพลอย ไปไสก็ไปโลด อ้ายบ่ได้สะออนดอก
ไอ้แท้ ไอ้แท้ไอ้แท้กลับมาคุยกันไอ้แท้ ไอ้แท้ ไอ้แท้
เป็นจังได สมพื้นมึงบ่มึงอะอยากมันหลาย มึงสิมางัดคอกับไผบ่งัดน่ะมางัดกับแม่ผัวจังกู ไอ้ลูกไผ่ใจแคบจังมึงอะน่ะมึงสิไปตายไสก็ไปเลยไปเลย
ย่อมือน้อมขึ้นใส่หัวแล้วว่าสาธุเด้อฟ้าดิน คันว่าชาติก่อนผู้ข้าได้เฮ็ด ผิดต่อลูกเมียผู้ใด ให้อโหสิกรรมพอแล้วต่อกัน ได้บ่ถือว่าลูกขอ เพราะหัวใจเจ้าของที่ผ่านมาจนฮอดมื้อนี้ สิฮักไผก็มีแต่น้ำตา